สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกสี่ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุกสี่ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NHR แปดสิบแปด แรงม้าครับ รหัสคัสซี NHR ห้าห้า อี รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ บี หนึ่ง แปดสิบแปด แรงครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ครับ ระบบแอร์มีพวงมาลัย power ช่วงล่างใหญ่ครับ แหนบหน้าหลังเพลาลอย กระบะบรรทุกช่วงยาว สามเมตรสี่สิบ กระบะบรรทุกพื้นเรียบครับ รถขับดีวิ่งดีครับ รถขับใช้งานปกติวิ่งทางไกลได้สบาย เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุกสี่ล้อกลางไว้ใช้งาน คันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ